เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องถึง ต่อถึงเรื่อง ตำนานพระปริตร อำนาจของพระปริตร อำนาจของพุทธคุณ และก็พระที่มีฤทธิ์ ซึ่ง ถ้าเรียงตามลำดับกันมาถึงเรื่องของพระที่มีฤทธิ์ ก็มีมาตั้งแต่ พระโมคคัลลานะ พระกัจจายนะ พระ อนุรุทธะ พระ ปินโดระ พระ หลวงพ่อศิวลี ที่รุ่นเก่าๆที่ยังพอจำได้ มารุ่นใหม่ หลัง ในสยามประเทศก็แล้วกัน ที่เรารู้จักกันมาเป็นตำนานก็มี ที่ยังติดปากยังอยู่ในดวงใจของคนไทยทุกคนก็มีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่คนทั้ง ทั่วประเทศยังให้ความเคารพนับถือ และเชื่อมั่นในเครื่องวัตถุมงคลไม่ว่าจะสร้างรุ่นไหนก็ช่าง รุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ยังคงศักดิ์สิทธิ์ ถ้าอย่างประจำจังหวัด ประจำถิ่น อย่างประจำจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็มีอยู่หลายองค์ เราจะไม่ เอ่ยถึงพระซุ้มกอก็คงเป็นไปไม่ได้ พระซุ้มกอนี่ก็สร้างกันหลายวัด และที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มี ที่อาตมา พอจะ ชินหูหน่อยและก็มีประสบการณ์ที่เขาเล่าให้ฟัง ก็มีหลวงพ่อวิบูลย์ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา ที่เป็นที่นิยม ของจังหวัดกำแพงเพชร หายากแล้วนะ <laughs> หายากมาก รุ่นอาตมานี่ยังไม่เจอเลยนะว่าถ้าเป็นรุ่นของ หลวงพ่อวิบูลย์เองเนี่ยยังไม่เจอ ถ้าประจำถิ่นประจำอำเภอ ก็เป็น หลวงปู่อิน หลวงปู่อินจันทูปโม ซึ่งคนอำเภอไทรงามนี่ก็ยกย่องให้เป็น เป็นปูชนียบุคคลไปแล้ว นะ ชื่อซอยของ อำเภอไทรงามไม่ว่าจะเป็นตรอกซอกซอยใดก็แล้วแต่ จะต้องมีชื่อคำว่าพระอินทร์ บัญชาพระอินทร์เนรมิตพระอินทร์อะไรบ้างก็ไม่รู้นะไม่ได้เดินสำรวจดู <laughs> แต่ใช้ชื่อของพระหลวงปู่อินทร์ เป็นที่ เรียกชื่อ เป็นปูชนียบุคคลของอำเภอไทรงามไปแล้ว เฉพาะที่วัดนี้ก็มีพระ อาจารย์สำเร็จกิจอาจารย์สำเร็จกิจหรือว่าหลวงพ่อสำเร็จกิจ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดที่นี่ ซึ่งเมื่อครั้งท่านอยู่นะโอ้ยคนตรึมนะ <laughs> ข่าวว่าท่านให้หวยแม่นนะ <laughs> คนก็เลยตรึม <laughs> มาถึงรุ่นอาตมานี่ให้เขาทุกงวด <laughs> ให้จน คนบอกโอ้เลขอาจารย์นะ <laughs> ก็มันไม่ออกอะทำไงนะ <laughs> ไม่ได้บอกให้หลงงมงายนะ แต่ก็เป็น ความหวังเล็กๆน้อยๆของ อะไรที่เพลงเขาร้องคนจนวกวนเล่นหวยคนรวยเขาไปเล่นหุ้นนั่นแหละ แล้วแต่สถานะแต่ละสถานภาพของแต่ละคน จะอยู่ในสถานภาพใดพอจะเอื้อมถึงอะไรได้บ้าง เราก็ไม่ว่ากันละนะ เพราะเรื่องอย่างนี้นี่พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามมาตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ทรงอยู่แล้ว แต่มันก็ห้ามกันไม่ได้มันหยุดกันไม่ได้ ในศีลห้าน่ะ พระพุทธองค์ทรงบอกไว้ให้หมดแล้วนะ อบายมุขเอ่ยสุราเมลัยเอ่ย ทั้งนั้นพระพุทธองค์บอกไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลมันว่าทำไมคนจึงไม่ หูตาสว่างก็ได้สักทีก็มันเป็นอยู่ในโลกธรรม นะ อยู่ในสังสารวัฏวัฏสงสาร วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย นะ วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยหา แล้วยิ่งปัจจุบันนี้นี่ ต้อง ยื้อแย่งแข่งขันดิ้นรนกันต่อสู้กันตลอด ไอ้เรื่องที่จะมาทำจิตให้ว่างให้สงบ <laughs> จะทำให้จิตว่างจิตสงบนี่โอ้โห นะ นอกจากสายมูจริงๆอ่ะมูกรรมฐานมูปฏิบัตินะอย่างนั้นก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะ ไปก็เข้าทุกสำนัก ไปเรื่อย ไปทุกสำนัก น้ำมนต์อะไรพวกเนี้ยนะทำได้พระภิกษุก็ทำได้สงเคราะห์ญาติโยมได้ ถ้าใครว่าสงเคราะห์ไม่ได้ทำไม่ได้นั่นถือว่าท่านได้ จาบจ้วงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ พระพุทธองค์ก็ยังทรงแต่ว่าไม่ใช่วิสัยที่พระพุทธองค์จะทรงทำเอง ก็ให้พระอนุชาพระอุปถาก เป็นผู้ทำ หลายอย่างที่พระพุทธองค์ให้ภิกษุ ทำแทนอย่างเช่นปราบนันโท นาคราชเนี่ย ผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ก็พระองค์ก็แหมก็แค่ดีดนิ้วนี่ก็พญานาคก็ มวยมอนได้แล้ว แต่พระองค์ไม่ใช่แต่พระองค์ไม่ทำเพราะไม่ใช่วิสัยของ พระพุทธเจ้าที่จะมาทำ ก็ให้พระภิกษุผู้มีฤทธิ์เช่นพระโมคคัลลาเนี่ยเป็นผู้ปราบ เอา เกริ่นมาอย่างนี้เอาพอแล้วนะขอก่อน7 นาทีแล้ว นะ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร